เดินชมบรรยากาศตามหมู่บ้านเนาะเพื่อนตรงนี้ ตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็จะตากข้าวเนาะตรงนี้ ถ้าเดินดูไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน ชาวบ้านทำอะไรบ้างเนาะ ตามชนบทบ้านนอกเพื่อน เหาะ ทำอะไร <laughs> อ๋อ <laughs> ไหนไปไหนหมด นี่เพื่อนเดินดู บรรยากาศในหมู่บ้าน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่
อะไร แต่เธอค่ะ พี่โอ
ยายเธอโอ้ยยาย ทำอะไรเนาะ
โอ้สาวใหม่
โอ้เกือบหมดแล้วนี่มาไม่ทันเนาะ
อืม
วันก่อนวันก่อนไม่ได้มามัวแต่ไปดูวัว <laughs> มาไม่ทัน เกือบหมดแล้วเพื่อนๆเรามาไม่ทันเนาะนี่เกือบเสร็จแล้ว น่าจะเป็นวันสุดท้ายเนาะวันนี้
อืม
ถ่ายตอนเลี้ยงให้ดูแล้วเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม แต่ไม่ได้ถ่ายตอนนี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ
สาวไหมสาวไหม
สาวไหมบ่ อืม
สุดท้ายเอิ้น
บายบาย
มาโดนวันสุดท้าย มัวแต่ไปดูวัวไม่ได้มาดู ลืมลืม
วัวมีกี่ตัว
จำไม่ได้
เป็นฝูงเลย
อืม
รวย
ลืมมาถ่ายตรงนี้เนาะ นี่ โอ้มันกับแซงมาร่วมนึกถ่ายเลย <laughs> ทำไมควันหันมาหาคนถ่ายแบบนี้
ใช่ใช่
<laughs> ตอนยังไม่มาไม่มีควัน
ออกมา
อันนี้เป็นเตาฟืนธรรมดาเด้อเพื่อนๆไม่ได้
เอาออก ไปไหน
โอ้ทำไมภาพสั่นจัง
เต้นะหมบัดแยงนะกี่ไรเลยจักเรา
มองใกล้ๆดีกว่าเนาะ คนถ่ายบรรยายไม่ถูกแล้วไม่รู้เขาเรียกว่า <laughs> อะไร
นางหนังเลอะ นางเลอะ
ไปดูข้างหน้าดีกว่าเนาะชัดๆหน่อยนี่ตรงนี้
ลบទៅត្រោះ ទេ
อ๋อต้องไปรวม แง่ง
รวมแยงนุ้ยเอ้ย
อ๋อแต่ ตอนหน้าเป็นปีจบไปแค่กัน
ច្រូតកាឡាគ្រួបញែងនុយមិនទាន់បានបត់ញែងតែយកមកអាតិនគ្រួប
รวมเอา
ลมแรงวันนี้ลมแรงเนาะ ลมแรงมากเลยวันนี้
แยงเนยเตือนมันวัด
ตัวอะไรกัน
นี่คือทาใส่เด้งกับเมนเด้งกับเวลิงไงนอก
ภาษาจีน
หน่อย
โอ้พี่แวะมาโชว์คลิปแล้ว
จ้ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เท่าแค่ไหน
เห็นก็ไม่เป็นไร
ไงแน่ตู้เตอร์ในรอดเปลี่ยน
เห็นไหม
กูมารอบบงเปลี่ยน
ว่าตู้ตรงไหนนะ
นู่นนเวลเกิด
เวลกอดนาวิตี
เพื่อน
นเวลเล็ก
เป็นการตกปูเงินทั้งหมด
เต้นเวลเล็ก ได้พงอย่าตานเลยเดี๋ยวตรได้พงมังเยื่อม
แก้วก็ได้ จะรถไงเนี่ย มีบานมั้ง
ชาวบ้านพูดอะไรกันเนาะฟังไม่ออกเลย
อีจรตะเพื่อนไหน จรตะเพื่อนไหน
พากันพูดภาษาเขมรเรื่องอะไรเนาะนี่
ลูกเรือ
ตามที่ใบไง
ข้าว
เรื่องเกี่ยวข้าวบ่
เอ้ยอ้อยกี่จร
อืมพูดกันเรื่องเกี่ยวข้าวอ๋อ
จึงเรียนอ้อยกี่ทาหู จับจรนอะไรจับจรน
พากันพูดเรื่องเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ
นี่ยังไงทางไอ้เขา
ไหนเนี่ย
จ้า แต่เพื่อนกี่ทากี่จับจรนอะไรจับจรน
<laughs>
เพื่อน
จ้า
ไม่รู้ เอฟ ซี ฟังออกหรือเปล่า ชาวบ้านพูดกันเรื่องอะไรเกี่ยวข้าวมั้ง คนไทยก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เสียงในฟิล์ม มีซับไตเติ้ลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คนไทยก็ฟังไม่ออกภาษาเขมร <laughs> นี่ เสียงอะไรเนาะทางโน้นตีอะไร โอ้ตรงนู้นก็เตรียมตากข้าวนู่นเตรียมปูแยงปูอะไรไว้แล้วนู่น เตรียมปูแยงรอตากข้าวนี่ เตรียมไปหมดเลยตรงนี้ยังขนข้าวยังขนไม่ ยังไม่ขนข้าวมาเนาะยังเกี่ยวไม่เสร็จเนาะ เตรียมที่ไว้แล้วเตรียมที่ไว้ตากแล้วตรงนี้
เรากระดาว
โอ้ชาวบ้านที่นี่ก็เกี่ยวข้าวช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ
ยาล เอ๊ะยาลครั้ง
ตรงนี้ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งสาวไหมเนาะ
อ่าเงินกี่จรดตะเนอ
เดี๋ยวสาวหลอกสาวหลอก
จิล ก็จรตะเนอไข่จิลหรอ
สาวหลอก
มันได้แต่เนยดิกี่
มองใกล้ๆเลยเพื่อน เพื่อนอาจจะรู้มากกว่าคนถ่ายเนาะเพราะว่าคนถ่ายไม่ค่อยรู้
ดี แล้วถ่ายทำไมถ้าไม่รู้นี่ฮะ
<laughs>
แล้วจะบอกเพื่อนเพื่อนถูกไหมเนาะ
บอกถูก เพื่อนเพื่อนมองรู้อยู่ หลายคนรู้แค่เห็นก็รู้แล้วนี่ เป็นบรรยากาศโบราณนี่ ใช้เตาถ่านเตาฟืนเอาใช้แบบฟืนธรรมดา นี่เห็นไหมนี่ ใช้ฟืนใช้ฟืนเอานี่
มีชนังดิน
เป็นหม้อดินเนาะ แล้วก็ใช้ฟืน ใช้ท่อนไม้ทำฟืนเนาะเพื่อนนี่ บรรยากาศบ้านนอกเราสมัยก่อนเป็นแบบนี้เนาะ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้ไปดูช้างกับเขาหรอกวันนี้มาดู
นี่เป็นไรไหม
แล้วทำไมไม่ไปเปิดช้าง
ไปไม่ได้โทรศัพท์แตกหมดเห็นไหมหน้าจอ <laughs>
ช้างเนี่ย
ตั้งไว้ดีๆขาตั้งล้มก็เลยล้มคว่ำแตกหมดเลย
ในช้างไงเสาร์อาทิตย์เหรอ
เริ่มไอ้เนี่ย
เปิดงานเมื่อวานเริ่มเปิดงานช้างเมื่อวาน คนสาวไหมสาวหลอกไม่ได้ไปหรอกวันนี้ <laughs> มัวแต่ ชาวบ้านก็มัวแต่ตากข้าวไม่มีใครได้ไปเท่าไหร่หรอกมั้ง ให้แต่นักท่องเที่ยวมาเนาะ เห็นเริ่มมาแล้วช่วงนี้ ไม่พูดเรื่องอื่นแล้วนี่กำลังจะพูดเรื่อง <laughs>
โอ้ยอับโซะนะแต่ ได้แต่เอง
มีดักแด้ด้วย
คนบ้านก็จะไปก็จะเอามา
ดักแด้ก็มีเพื่อนนี่ได้ทั้งไหมได้เส้นไหมได้ทั้งดักแด้เนาะ ได้ทั้งเส้นไหมได้ทั้งดักแด้ด้วย อันเป็นเตา เป็นเตาแบบฟืนธรรมดาแล้วเพื่อนนี่ ใช้ฟืนแบบใช้ไม้ทำฟืนเนี่ยเพื่อน หม้อก็ใช้หม้อดินเนาะ ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกพยายาม นำเสนอวิถีชีวิตแบบโบราณโบราณเนาะ ตามชนบท
เฟซเลย เฟซเองเลย
YouTube
เออยูทูบเอง
ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกครับ มอง บรรยากาศบ้านนอกจริงๆเพื่อน วิถีชีวิตบ้านนอกพยายามนำเสนอภาพบรรยากาศแบบนี้ให้เพื่อนได้ชมกันอีก เรื่อยๆเนาะ เป็นบรรยากาศตามชนบทบ้านนอกเรา วันนี้ก็หาดูไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยมีแล้วเพื่อน